ดี โอ้ แม่น สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมา
วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องหน่อย
เครื่องแห่ไหมลาวเหรอ เอาใกล้ๆ ใกล้ๆ ใกล้ๆ นี่ วันนี้
นี่มันสีชมพู
อันนี้แม่นชุดเจ้าสาว
เจ้าสาว
ชุดเจ้าบ่าว
อ๋อ นี่แม่นชุดกะเทย เนี่ยชุดกะเทยหนู
แล้วกำกล่องคือหยัง นี่ นี่ นี่
อันนี้แม่นชุดยังบ่
อันนี้ชุด
เข้าไป
ไปตักบาตร เออ แล้วเรา
อันนี้กระเตียว กระเตียว
นี่ งาม
ๆ เอ้ย นุ่งบ่ได้วันไหน อันนี้กระเตียวไง โอ้ย โอ้ย กระเตียว
เออ อันนี้เขากับเจ้า
อันนี้กระเตียว อันนี้อันนี้กระเตียว
เนาะ งามบ่ได้ งามบ่ได้ ประมาณนี้ ประมาณนี้
อันนี้กระเตียว
นี่ มีหลายรุ่นให้เลือก เอา วันนี้เฮาจะพาไปรีวิวจริงๆ นี่
นี่เนาะ
อันนี้กระเป๋า
อันนี้กระเป๋า นะคะ เอ้า อันนี้เอาไว้ก่อนดีนะ
ให้เด็กๆ นี่ก็ชุดเจ้าสาวนะคะ
อันนี้ชุดกระเทยแมว
ชุดเจ้าสาว โอ้โห กำลังถ่าย อันนี้เบื้องหลัง กำลังจะจัด <laughs> นี่เครื่องก็มีแต่อันงามๆ นี่ นี่ 30 ปีนุ่งได้ มีกระเป๋าห้อยพร้อม นี่
แค่น้อยๆ นึงจัง
<laughs> เราจะเป็นเจ๊หงหนึ่งวัน
เดี๋ยว
นี่ โอ้ย ชุดเจ้าสาวงามๆ
เอาละเฮ็ดปากไปแล้วบ่หึ
นุ่งเสื้อเข้าให้
แขนลงลงหมด เออ
สวีท ไอ้แม่สวีท
เฮ็ด โอ้ สวีทฟ้าใส่นั่น
เออ ใส่ไหนงาม
สวีทฟ้าใส่
เอ้า เอ้า
สองอันอยู่นำกันแม่
ปะคมคือเห็นว่าอ้วนไว้เนี่ย
เฮ้ย ก็จะอ้วน
เขาก็เห็นเป็น
โดน
เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ
เขาก็เห็นนี่ของเบิด
สุเฮ็ดแบบ
เออ แบบ
มันกินน้ำหลายหนึ่งดิ
นี่กำลังจัด กำลังจะถ่ายคลิป
เอาอันนั้นนอนแมวมันจะมีอันนี้
คนจีนหนอกเว้ยหนอก เสื้อก็หน่อยนะ
ตัวเลยอยู่
เสื้อหน่อย
บ่น้อยแหละ
ใช่แล้ว
ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ
ที่นี่
ກັບການນຸ່ງຊຸດນີ້?
ຮູ້ສຶກຢາກເປັນກະເທີຍເລີຍ ແມ່ນເກເລີຍ.
ເອົາອັນທີ່
ກະເປົາສີຂາວ.
ນີ້
ໜ້າອີກເນາະ.
ຄິມິໂນໂຕະ ໂຕ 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 ໂຕ.
ຍ່າງຄືໄຟ
ຍ່າງດີໆ
ຍ່າງເສຍກະ
ແມ່ ອັນນີ້ແບບຂອງມັນເອງ
ເຮັດສີເດີ ສີຂ້າງຢູ່.
ສະຕິກຫ້າຕົວ.
ເອົາສະຕິກມາທາ.
ເຫັນແລ້ວ. ເອົ້າ ເຮັດຜູ້ຊາຍໄປແລ້ວບໍ່?
ຜູ້ຊາຍຫາເຮັດນຳຫຼັງ.
ເອົ້າ ໃສ່ສະຕິກບໍ່?
ເອົາໄວ້ນະ ເອົາໄວ້.
ແມ່ນເລີຍ ແມ່ນໜຶ່ງເລີຍເນຍ ປ່ຽນເລີຍ.
ຈຸບ ຈຸບ ໜຶ່ງຈຸບ ອ່ະ.
ແຕ່ຊຽນ ຢ່າງໄງ ອັນນີ້ມັນງົວບໍ່?
ລູກຜູ້ແນ່ ນີ້ພລາສຕິກ.
ນີ້ເຮັດຊັ້ນແຫຼະ ເຮັດນີ້
ເຮັດຊັ້ນນະ.
ເອີ ຊັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ກະຕາອິຕາຍາ ໄງໂພດແນວມັນຈະ
ສະຕິກມັນເຈົ້ານາງສາວນີ້ ອ້າວ ເຮີ້ຍ <laughs> ຍັງບໍ່ໄດ້ເທື່ອ ພາບຍັງຫຼອນຄືເກົ່າ.
ຢ່າເຮັດ
ພລາສຕິກ.
ມາ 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 ມາ.
ເພິ່ນເງິນນຳໄງເດບໍ່?
ເລີ່ມໄລ່ເດບໍ່?
ເອົາເລີຍ.
ທີ່ເຮົາກັບເຂົາໄມ່ໄດ້ເປັນ
ກິນມາເຖາະ.
มาเปลี่ยนชุดใหม่กันนะคะนี่ มันจะบิง
จะเอาเจ๊หง จะไม่ออก
เปลี่ยนชุดเลย
ปิดเลยก็ได้ นี่ เรียบร้อย อันนี้หล่อมาก ต้น
อาคมออกมา
นิกกิ้ว นี่หล่อมาก แล้วชุดเด็กน้อยสวยมาก
รวมมือเสือ ส่งให้ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิง เอ้า กูดิ หน่อยเกิน
ເບິ່ງຫຼັງ.